สวัสดีครับ วันนี้ก็มานำเสนอ ก็สำหรับหัวข้อวันนี้ก็คือทำไมสิงคโปร์ถึงเป็นศูนย์กลางการจัดหาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่คุณไว้วางใจได้ครับผม ก็การนำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าจากสิงคโปร์มาประเทศไทยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีสินค้าที่มีคุณภาพสูงและมาตรฐานสากล และก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าบางประเภทที่น่าสนใจในในการนำเข้ามาไทยก็มี อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ก็จะเป็นพวกอินเวอร์เตอร์ เครื่องกำหนดไฟฟ้า เครื่อง gen นะครับผม ระบบจัดการพลังงานไฟฟ้าก็ Energy Energy Management System อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปเบรกเกอร์รีเลย์ ขอบอกนะครับ พวกนี้เป็นของยุโรปอเมริกา ก็คุณภาพเขาจะสูงกว่าของจีน ผมว่าเหมาะกับการใช้งานระยะยาวมาก นะครับ เครื่องกำหนดไฟฟ้าจากแบรนด์ชั้นนำในยุโรปหรืออเมริกาก็พวกนี้ ก็อาจมีราคาที่ที่ที่คุ้มอ่ะในการนำเข้าจากสิงคโปร์ ก็จะมีพวกระบบสำรองไฟฟ้า ไฟ แอล อี ดี ระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ smart switch พวกของสิงคโปร์จะดีมากเอ้ยเพราะว่าเป็นของยุโรปซึ่งมาตรฐานเขาโอเค ก็ไม่ทำให้วงจรเสียง่าย เอาตามความคิดผมนะครับ ผมเคยซื้อหลอดไฟจากจีนมาราคาถูกมาก แต่มันก็ทำโคมเสียไปด้วยเลย แล้วคราวนี้ก็เรื่องใหญ่เลยครับ ท่านอาจต้องใช้ข้อนี้ในถ้าจะเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าก็อาจต้องใช้ข้อนี้ในการ แนะนำลูกค้าจ่ายแพงกว่าหน่อย จ่ายแพงกว่า แต่ว่าคุ้มค่ากว่า และตอนนี้จีนเมื่อมาบุกตลาดไทยครับ เราไปแข่งกับจีนลำบาก ผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นนะเราก็เอาของที่เราแข่งได้สิ แข่งโดยคุณภาพเหมือนยุโรปที่เขาแข่งกับจีนมา ให้จีนเขาก็ให้จีนเขาแข่งกันไปเองของเขาอ่ะเราเรื่องไปนาน ก็มาก็มีก็ระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรมก็พวกมอเตอร์ไฟฟ้าพวกเนี้ย อืม แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นที่ผมพูดไปแล้ว นี่คือรายชื่อซัพพลายเออร์แบบผมผมหารายชื่อซัพพลายเออร์อุปกรณ์ไฟฟ้าจากสิงคโปร์ ที่มีชื่อเสียงและคุณสามารถติดต่อได้ก็จะเป็นเนี่ยเว็บไซต์พวกนี้ครับ แนะนำไว้ประมาณห้าหกเว็บห้าถึงหก ห้า หกเว็บไซต์ครับผม ก็สำหรับข้อดีว่าทำไมสิงคโปร์ราคาถูก เพราะเขาเป็นแหล่ง กระจายสินค้าในเอเชียครับ และภาษีนำเข้าของเขาก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเขาส่งออกมา เขาก็จะหัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืนให้กับผู้นำเข้า เรียกว่าถ้าเกิดเราคือสมมุติว่า เขานำเข้าสินค้า จากอ่ะ อเมริกาไปลงสิงคโปร์อ่ะเขาจะเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีการส่งออกจากสิงคโปร์ไปยังประเทศอื่นๆน่ะ ทางรัฐบาลสิงคโปร์เขาจะคืนให้เขา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรียกว่าค่า จี เอส ที ก็ทำให้ มีราคา ที่ถูกกว่าประเทศอื่นๆ ก็เรียกว่าเหมือนซื้อจากแหล่งผลิตได้เลยครับผม นี่นะครับผมสำหรับขั้นตอนการติดต่อนำเข้ามาก็ตามนี้เลยครับ ทางเราทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้แล้ว ภายในคลิปลูกค้าก็ลองสนใจติดต่อมาได้นะครับผมหากต้องการนำเข้า ทั้งอินเวอร์เตอร์เครื่องกำหนดไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆที่อยากได้คุณภาพหน่อย ก็แนะนำครับจากสิงคโปร์ดีกว่า แน่นอนครับผม สำหรับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาสู้กับจีนไปด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ